สิบห้า ซุนนะห์ ที่ท่านนบี ให้สามีปฏิบัติกับภรรยา หนึ่ง นอนในผ้าห่มเดียวกันกับภรรยา บันทึกโดยติดมีซี สอง ดื่มน้ำแก้วเดียวกันและตรงรอยปากของภรรยา บันทึกโดยบุคคอรี สาม จูบภรรยาเสมอ บันทึกโดยนะซาอี สี่ อาบน้ำพร้อมกันกับภรรยา บันทึกโดยนะซาอี ห้า ให้ภรรยาหวีผมสามี บันทึกโดยอมัด หก ช่วยงานบ้านเบาแรงภรรยา บันทึกโดยมุสลิม เจ็ด โอบกอดภรรยา บันทึกโดยอมัด แปด โรแมนติกถึงในขณะภรรยามีรอบเดือน บันทึกโดยบุคคอรี เก้า ดูแลภรรยายามเจ็บไข้ได้ป่วย บันทึกโดยมุสลิม สิบ มอบของขวัญให้ภรรยา บันทึกโดยอมัด สิบเอ็ด ชวนภรรยาออกนอกเมืองบ้าง บันทึกโดยบุคคอรีและมุสลิม สิบสอง ยามภรรยาโกรธพยายามใกล้ชิดเพื่อให้นางผ่อนคลาย สิบสาม เรียกชื่อภรรยาเพราะเพราะหวานหวาน บันทึกโดยมุสลิม สิบสี่ สามีภรรยาเดินเล่นด้วยกันในยามค่ำคืน บันทึกโดยมุสลิม สิบห้า นอนบนตักภรรยา บันทึกโดยบุคคอรี คนที่ดีที่สุดในหมู่พวกเจ้าคือคนที่ทำดีกับคนในครอบครัวของเขา บันทึกโดยอิบนุฮิบบาน เนื้อหาบทความอาภรณ์ชีวิตคู่ อันฮัมดุลิลละ หวังว่าคุณสามีทั้งหลายจะเอาไปปฏิบัติกับภรรยาเพื่อให้ชีวิตคู่มีความสุขตามซุนนะห์นบี อินชาอัลเลาะห์